สวัสดีครับวันนี้มาทำการ Unbox นะครับ มือถือ OPPO รุ่นเล็กตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ OPPO A สิบห้า เอส นะครับ ตัวนี้เรียกได้ว่าเปิดตัวเปิดราคามาน่าสนใจนะครับ ไม่ถึง ห้าพัน บาทเนาะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทอนบาทหนึ่งแล้วกันนะครับ สเปคนี่เลยนะครับ RAM สี่ ROM หกสิบสี่ แล้วนะครับ เรียกว่าเป็นความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ A Series ตัวล่างสุดที่เป็น A รหัสหนึ่งนะครับ นี่ เอ หนึ่ง ห้า เอส แล้วนะ สีที่ผมได้รับมาในเครื่องรีวิวนะครับ เป็นสีที่ชื่อว่า Mystery Blue นะครับมาดูจุดเด่นคร่าวๆกันก่อนนะครับของรุ่นนี้ นอกจาก RAM สี่ ROM หกสิบสี่ แล้วนะครับ ยังมาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดห้าสอง นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus นะครับ ตัวกล้องหลังเนี่ยเป็น เอ ไอ Triple Camera แล้วก็แบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ สี่พันสองร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์นะครับ อย่างไรก็ตามนะด้วยความที่เขาเป็น OPPO A สิบ ห้า เอส นะครับ ก็เรียกได้ว่าจะเป็นสเปคแบบค่อนข้างที่จะพื้นฐานหน่อยนะครับ บางอย่างก็อาจจะดูตกรุ่นไปนะครับ แต่ว่าด้วยราคาเนาะราคามันมีความน่าสนใจ แล้วก็เหมือนตัวนี้จะเน้นไปเป็นการขายแล้วก็ทำโปรร่วมกับโอเปอเรเตอร์ซะมากกว่านะครับสำหรับอุปกรณ์เสริมชิ้นแรกเลยนะครับ ที่เราจะเห็นเมื่อแกะกล่องของ OPPO A สิบ ห้า เอส มาก็คือตัวอุปกรณ์เข็มจิ้มซิมตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวเคส ที พี ยู มีมาให้อยู่นะครับ OPPO A สิบ ห้า เอส เนี่ยต้องเรียกได้ว่าอุปกรณ์เสริมก็ให้มาในระดับที่สมาร์ทโฟน Android ปกติทั่วไปเขาให้มานะครับ มี สอง อย่างด้วยกันนะครับ ก็คือตัวสายชาร์จกับตัวแท่นชาร์จหรือว่าตัวอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ตัวนี้จ่ายไฟได้ ห้า โวลต์ สอง แอมป์หรือว่า สิบ วัตต์ เนื่องจากตัวมันเองไม่รองรับฟีเจอร์การชาร์จเร็วนะครับ แล้วก็ตัวสายชาร์จ อันนี้ส่วนตัวผมมองว่าเป็นเรื่องที่น่าจะต้องปรับปรุงในตัว gen หน้านะครับ ตัวสายชาร์จตรงนี้นะครับให้ดูกันก่อน ตัวสายชาร์จตรงนี้นะครับยังเป็นแบบ Micro ยู เอส บี อยู่เลยนะครับ ไม่ได้เป็น Type C นะ เพราะฉะนั้นเวลาเสียบอาจจะต้องเล็งให้มันถูกนะครับนิดนึงเนาะเอาล่ะเรามาดูที่ตัวเครื่องของ OPPO A สิบ ห้า เอส กันแบบคร่าวๆนะครับ อันนี้ผมทำการเซตเครื่องไว้แล้ว แล้วก็ตั้งระบบปลดล็อกไปแล้วนะครับ ตัวนี้ปลดล็อกได้ สอง รูปแบบนะครับ ปลดล็อกด้วยใบหน้าได้แบบนี้นะครับ จะเห็นว่าผมเปิดมาปุ๊บ เห็นไหมเห็นหน้าผมปลดล็อกเลย กับปลดล็อกอีกอย่างหนึ่งด้วยการสแกนลายนิ้วมือที่อยู่บริเวณด้านหลังตัวเครื่องตรงนี้นะครับ แบบนี้แปะเข้าไปก็ปลดล็อกตัวเครื่องได้นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอความละเอียด เอช ดี Plus นะครับ ก็แล้วก็มีเรื่องของขนาดหน้าจอที่ หกจุดห้าสอง นิ้วนะครับ อัตรา refresh rate แน่นอนครับ เป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์นะ เพราะเป็นรุ่นที่ค่อนข้างเบสิกนิดนึงนะครับ ความสว่างหน้าจอตัวนี้เร่งได้สูงสุดที่ สี่ร้อยแปดสิบ nit นะครับ ในการใช้งานกลางแจ้งอาจจะต้องระวังในเรื่องของการสู้แสงไม่ได้ด้วยนะครับ ตัว panel เองเป็นแบบ panel แอล ซี ดี นะ ด้านสเปคด้านในของตัวนี้นะครับ นอกจากที่เขาระบุมาแล้วเป็น RAM สี่ และ หกสิบสี่ นะครับ ตัวนี้ขับเคลื่อนด้วยชิปเซตจากทาง MediaTek นะครับ Helio พี สามสิบห้า นะครับ หรือว่ารหัส เอ็ม ที หกเจ็ดหกห้า ความเร็วอยู่ที่ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์นะครับ ผมทดสอบในการเล่นเกมแบบคร่าวๆไปนะครับ อาร์ โอ วี น่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับ ตัวนี้สามารถปรับการตั้งค่าได้ค่อนข้างที่จะสูงเลย แล้วก็เล่นได้อย่างค่อนข้างลื่นไหลนะครับ frame rate อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เฟรมนะครับ มีหล่นไป สี่สิบ ปลายๆบ้าง แต่ก็ถือว่าโดยรวมเล่นได้นะครับ กับมือถือราคาไม่แพงแบบนี้นะครับ แบตเตอรี่เขาเองเนี่ยอาจจะไม่ถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์แต่ว่าในระดับ สี่พัน มิลลิแอมป์นิดๆ ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับ ตัวกล้องเนี่ยก็ให้มาค่อนข้างที่จะครบครันนะครับ ตัวกล้องหลังเนี่ยเป็นกล้องหลังแบบ สาม ตัวด้วยกันนะครับ แบบนี้ เอ ไอ Triple Camera นะครับ จะมีกล้องหลักความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล มีเลนส์ macro สองล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีเลนส์ Depth Camera สองล้านพิกเซล ตรงนี้ไม่ได้มีตัวเลนส์ Ultra Wide Angle มาให้นะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือที่ให้ดูไปแล้วนะครับ ส่วนตัวกล้องหน้าของ OPPO A สิบห้า เอส นะครับ ก็มาตรฐานเลยนะครับ กล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล แต่ว่าด้วยความที่เป็นกล้องของ OPPO นะครับ OPPO เนี่ยก็จะขึ้นชื่อในเรื่องของการเซลฟี่อยู่แล้วนะครับ จะเห็นว่าพอเปิดโหมดรูปถ่ายมาปุ๊บเนี่ยสัญลักษณ์คนตรงนี้มันทำงานทันทีนะครับ เป็นตัว เอ ไอ Beauty นั่นเอง เราสามารถปรับระดับได้ตั้งแต่ ศูนย์ ไปจนถึงระดับ ร้อย ร้อยนี่ก็คือเป็น Beauty สุดๆเลยนะครับ จะทำการลดริ้วรอยต่างๆนะครับ ทำการปรับรูปหน้า ปรับตัวสีผิวนะครับ ให้มันมีความเนียนมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนที่จะชอบนะครับ แล้วก็ตัว เอช ดี อาร์ มีมาให้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่า เอช ดี อาร์ ตรงนี้อาจจะยังทำงานได้ไม่ดีนักนะครับ เพราะว่าจริงๆสถานการณ์แบบนี้ เอช ดี อาร์ ต้องทำงานแล้วนะครับ ในการถ่ายภาพเนาะ เพราะว่ามันเป็นการถ่ายที่ค่อนข้างจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ นอกจากนี้ยังมีตัวกล้องหน้ามีตัว Portrait มาให้นะครับ ก็คือสามารถละลายฉากหลังได้นะครับ เวลาที่เราถ่ายเซลฟี่เนี่ยมันจะได้ใบหน้าที่ชัด ฉากหลังเป็น bokeh ขึ้นมา ตัวนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน แล้วก็มีตัวฟิลเตอร์มาให้นะครับ นี่มีฟิลเตอร์ให้เลือกก็ก็เยอะประมาณนึงนะครับ ก็ถือว่าเป็นลูกเล่นที่ค่อนข้างที่จะ basic นิดนึงนะครับสำหรับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้นะ ส่วนการถ่ายวิดีโอนะครับไหนเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าตัวนี้ถ่ายวิดีโอได้ความละเอียดเท่าไหร่บ้างนะครับก็วิดีโอนะครับ ตัวนี้ถ่ายวิดีโอได้ที่กล้องหลังความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หรือว่า Full เอช ดี นะครับ สามสิบ เฟรมนะครับ ไม่สามารถถ่าย หกสิบ เฟรมได้นะครับ ส่วนตัวกล้องหน้า ตัวนี้วิดีโอนะครับ ก็ได้ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมเท่ากันนะครับ ปรับได้ สอง แบบนะ เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี กับ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ที่เป็น เอช ดี นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เราเลือกเลือกให้เหมาะสมกับการใช้งาน เลือกให้เหมาะสมกับพื้นที่ความจุที่มีในตัวเครื่องนั่นเองนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนน่าจะสงสัยว่าตัวนี้ ROM หกสิบสี่ กิกะไบต์ นะครับ มีพื้นที่ให้ใช้งานจริงๆเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมาตรวจสอบไปพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับตัวพื้นที่ภายในของเขานะครับที่มี หกสิบสี่ กิกะไบต์ ตามสเปคเนี่ยผมโหลดเกมไปทั้งหมด สอง เกม ก็คือเกมอย่าง อาร์ โอ วี แล้วก็ พับจี ตีคร่าวๆนะครับ ก็กินเนื้อที่ไปประมาณสัก สี่ กิกะไบต์แล้วกันนะครับ เหลือให้ใช้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่ กิกะไบต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ความจุของเขา หกสิบสี่ กิกเนี่ยจะมีพื้นที่ให้ใช้จริงๆประมาณสัก ห้าสิบ กว่ากิกะไบต์ ถามว่าพอไหมก็พอนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบถ่ายรูปเยอะ ถ่ายวิดีโอเยอะจริงๆ แนะนำซื้อ Micro เอส ดี card มาเพิ่มความจุ ก็จะใช้งานได้ safe กว่านะครับสำหรับตัวระบบปฏิบัติการนะครับของ OPPO A สิบห้า เอส นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ Android เวอร์ชันสิบ นะครับ เป็น ColorOS เวอร์ชันเจ็ดจุดสอง ที่เป็นเวอร์ชันที่ค่อนข้างจะเก่านิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ถือว่ารองรับการใช้งานกับแอปพลิเคชันยอดนิยมตอนนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ อาจจะมีเรื่องของตัวฟีเจอร์ที่อาจจะไม่ได้เทียบเท่ากับรุ่นบนๆนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องข้อจำกัดของราคาของเขาอยู่แล้วนะสำหรับแบตเตอรี่นะครับของ OPPO A สิบ ห้า เอส นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ สี่พันสองร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์ด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นความจุที่ไม่มากไม่น้อยเนาะ อยู่ในมาตรฐานของสมาร์ทโฟน Android แต่ว่าข้อจำกัดเนี่ยที่สังเกตได้เลยก็คืออย่างแรกนะครับ พอร์ตชาร์จของเขาเป็นพอร์ตแบบ Micro ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ตัวแท่นชาร์จเอง ห้าโวลต์ สอง แอมป์ ไม่ได้รองรับการชาร์จเร็วนะครับ อ๋อ ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ มีพอร์ตหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรมาให้นะครับ สามารถใช้หูฟังที่ท่านมีอยู่แล้ว เสียบไปใช้งานได้เลย ส่วนตัวลำโพงหลักของตัวเครื่องเป็นลำโพงแบบโมโนลำโพงเดี่ยวนะครับ ไม่ได้เป็นสเตอริโอนะ ถัดมานะครับเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้รองรับการเชื่อมต่อ สี่จี นะครับ สูงสุดก็คือเป็น สี่จี ทั้ง เอฟ ดี ดี แอล ที อี นะครับ แล้วก็ ที ดี แอล ที อี อันนี้ก็คือเป็น สี่จี มาตรฐานในไทยนะครับ รองรับการใช้งานทั้ง เอ ไอ เอส True แล้วก็ ดี แท็ก เลย ส่วนตัว Wi-Fi นะครับ ตัวนี้รองรับ Wi-Fi ทั้งคลื่น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ส่วน Bluetooth นะครับ ตัวนี้เป็น Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นสเปคที่อยู่ในระดับมาตรฐานทั่วไปของสมาร์ทโฟน ราคาไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับ ผมมองว่าตัวนี้ OPPO ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของ RAM กับ ROM ที่ปกติ A A ตัวล่างเนี่ยมันจะกักตรงนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ RAM สี่ ROM หกสิบสี่ ถือว่าโอเคแล้วนะครับสำหรับคนที่อยากได้สมาร์ทโฟนราคาไม่แพงมาก แต่ว่าเน้นความเป็น OPPO ชอบเซลฟี่ชอบถ่ายรูปนะครับ ผมว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์การใช้งานอย่างแน่นอนนะครับสำหรับการแกะกล่องนะครับ OPPO A สิบห้า เอส ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่อยากให้เรา test อะไรเป็นพิเศษในตัวรีวิวนะครับ สงสัยอะไร คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้เลยใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วย ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ